สาเหตุที่น้ำเพิ่มขึ้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเกิดจากฝนตกหนัก อ่ะมาแล้ว โอ้โห มาจากข้อเพิ่มมา เฮ้อเออ
Hello อ่าอ่าบุญม
อ๋อเฮลโลเลยอ่ะ โหดูนะฝนเนี่ยก็ยังตกอยู่นะทุกคน ซึ่งยังไม่มีท่าทีที่จะหยุดตกเลยมันตกลงไปเที่ยวตรงนั้นดูขออนุญาตข่าวแล้วนะว่าได้หรือเปล่าบอกว่าได้ นี่ ไม่มีทางให้ขึ้นไม่มีอะไรเลย ทางตัน ตัวทางเข้าทางออกกันนะพี่ๆแต่ว่าเขาเดิน หนาวมากทุกคน โอ้โหคือมาครั้งนี้ผมคิดว่าน่าจะมากินขนมแล้วก็กลับเลยแล้วทุกคนเพราะว่า ฝนตกหนักมากผมหนาวเขาก็หนาวเหมือนกันนะทุกคนดูดิ สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับอยู่กับผมช่องแบกเป้ล่าผีนะครับพี่พี่ ก็อยากจะบอกพี่พี่เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับระหว่างทางที่ผมเดินทางมาเนี่ยตอนนี้เกิดฝนเนี่ยถล่มหนักมากๆเลยนะครับ ก็วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆคนเนี่ยไปหาน้องดาวยิ้มกันนะครับพี่ๆหรือไม่ก็น้องจันสว่างเนาะ เนื่องจากว่ามีพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆคนหลายๆท่านท่าน ส่วนมากแล้วจะขอให้ผมเนี่ยไปเยี่ยมไปหาไปเที่ยวน้อง น้องดาวยิ้มกับน้องจันสว่างนะดังนั้นวันนี้ผมจะทำตามคำสัญญานะครับแล้วก็เอา ขนมไปฝากด้วยนะครับพี่ๆเนาะ ก็อย่างไรก็ตามพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยติดตามชมกันต่อไปนะระหว่างทางที่ผมเดินทางเนี่ยถ้าเจออะไรเนี่ยเราจะอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยได้ดูกันเนาะทุกคนเนาะแต่ถ้าไม่มีก็อาจเจอกันในจุดหมายปลายทางกันเลยดีกว่านะครับโอเคทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเราเดินทางกันเลยดีกว่านะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ฝนเนี่ยรู้สึกว่าจะตกหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วนะทุกคนนะไป let's go ทุกคนครับก็ตอนนี้ผมเนี่ยได้มาถึงแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าน้ำเนี่ยเพิ่ม เยอะมากๆเลยนะครับพี่ๆคลิปที่แล้วเนี่ยน้ำเนี่ยยังไม่มีสักแอะเลยนะครับ แค่จะดื่มเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะมาครั้งนี้ นะครับพี่ๆดูนะ คือจะเรียกว่าน้ำท่วมก็ว่าได้นะ ดูนะครับพี่ๆโอ้โหน้ำเนี่ยปริมาณเพิ่มเยอะขึ้นมากๆเลยนะ ไม่รู้ว่าอาจจะ แล้วก็น้ำใสมากๆแล้วก็มีปลาด้วย ดูนะครับพี่ๆโอ้มันช่างแตกต่างกับคลิปที่แล้วเหลือเกินนะทุกคนคลิปที่แล้วเนี่ยไม่มีน้ำนะพี่ๆนะแต่มาครั้งนี้น้ำเนี่ยเยอะมากๆผมข้าวประกอบอาหารได้เลยนะทุกคน ดูนะครับพี่ๆ แล้วก็ณเวลานี้ฝนเนี่ยตกลงมายังไม่หยุดหย่อนเลยนะครับอ่ะขอเช็ดกล้องนิดนึง ท้องฟ้าเนี่ยมืดครึ้มฝนฟ้าคะนองเกิดฝนเนี่ยตกลงมา ไม่หยุดไม่หย่อนเลยเอา กล้องเนี่ยเบลอๆยังไงไม่รู้ เออ ผมเนี่ยจำเป็นที่ต้องใช้ ไฟเพื่อ เป็นแสงนะครับเนื่องจากว่ากล้องชนิดนี้ถ้า เอ่อมืด ถ้าแสงน้อยเนี่ยมันจะมืดมากๆเลย ผมจำเป็นต้องใช้แสงนะครับ ดูนะครับโอ้โหในแอ่งตรงนี้ น้ำเนี่ยจะมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ปกติเนี่ยน้ำเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะ แต่ว่ามาครั้งนี้น้ำเนี่ย ท่วม เราใช้คำนี้ก็ว่าได้นะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าน้องจันทร์สว่างกับน้องดายินเกิดขึ้นมาหรือเปล่าเพราะว่าฝนเนี่ยก็ตกน้ำเนี่ยก็เพิ่มขึ้น สาเหตุที่น้ำเพิ่มขึ้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเกิดจากฝนตกหนัก ต้น ต้นน้ำหรือเปล่าหรือไม่ก็อาจจะเกิดจาก อะไรสักอย่างหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน แต่ถ้าเป็นสันนิษฐานอาจจะเป็นน้ำป่าไหลหลากตรงนี้เนาะ อ่ะก็รอดูน้องจันทร์สว่างกับน้องดาวยิ้มขึ้นมานะหรือไม่ก็เข้าไปหรือเปล่าก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวมาดูนะว่าขึ้นมาหรือเปล่า เพราะว่าฝนตกแบบนี้ ใครๆก็ขี้เกียจขึ้นมานะ ขนาดผมเองเนี่ยจะขี้เกียจแหละแต่ว่าโดย เอฟ ซี ขอมาผมก็เลยต้องจำเจต้องมานะทุกคน อ่ะนะ เฮ้ย อ่ะมาแล้ว อ่ะ โอ้โห ไม่อยากเข้า
他挂军嘛，
ฮะ
你他挂军的，
โอ้โห แกขึ้นมาดูน้ำนะ เอฟซี น้อง อ่ะเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวปิดแฟลชก่อนเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะไม่กันน้ำนะแฟลชชนิดนี้ น่าจะมีแสงแหละนะ มาจากข้อเฮ้ยมา เฮ้อเออเออ ที่ไหนอยากก็
哪呀？
ไอ้เรื่องมึงปะ อ่ะอ่ะแจ้งน้องมึงเก็บปะหอมมากเลย โอ้โหกล้อง มาจากข้อพี่นั่นแหละปะล่ะ
你他过去什么？
แล้วตะโกนมา
你你是过海吧？
ที่การดูทอมาดูบนเลยหมอ
你，
กัดแจ้ แล้วเอาไว้หนีแล้วว่าตัดชั่วเท่านั้นมึง
嗯，
ที่มาจากข้อ
那你你要吧？
ฮะ
别别别推了，别说话不嘛？
นี่ก็
你，
โอ้ปะ
我老阿不那个的，还弄个是啊啊不的嘛？
อ๋อเฮลโลเลยอ่ะ โหดูนะทุกคนน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นมากๆเลย โห แล้วเดินสกอร์ไปเลยเข้ามา
เฮ้บะ
ใช่ปะ
เนี่ย
บ้านมันก็
อาจจะแบบไม่ได้ไปได้เมืองเป็นหม้อ
ฮะ
เรื่องสวาบุเนี่ย
อ๋อแล้วสวัสบัว
เนี่ย
อ่ะน้องดาวยิ้มไม่มานะทุกคนมาแค่น้องจันสว่างนะ เพราะว่าเขาต้องทำงานนะครับทุกคนครับแล้วก็แกขึ้นมาเที่ยว ขึ้นมาลาดตระเวนนะครับทุกคนแล้วก็ขึ้นมาดูน้ำด้วยนะว่าปริมาณน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือเปล่า แต่ทุกครั้งเมื่อก่อนเนี่ยน้ำเนี่ยเพิ่มเยอะมากๆแต่ว่าน้ำเนี่ยไม่เข้าไปถึงข้างในนะมันถึงแค่จุดตรงนี้เองเนี่ยเนี่ยจุดตรงนี้นะครับ ไม่ถึงข้างในนะทุกคน เนี่ยบรรยากาศ ตอนนี้ฝนเนี่ยก็ยังตกอยู่นะทุกคน ซึ่งยังไม่มีท่าทีที่จะหยุดตกเลยมันตกลงมาเรื่อยๆนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นเม็ดฝนตกลงมาหรือเปล่า เดี๋ยวอ่า นี่ นี่ถ้าใช้ครบ ใช้ฝ่ายเนี่ยมันจะเห็นเลย นี่นี่ โห ฝนตกหนักมากๆท้องฟ้าเนี่ยมืดมากๆเลย แล้วก็ ฝนเนี่ยตกลงมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยได้ยินเสียงผมหรือเปล่า ชุ่มฉ่ำนะทุกคน บอกตรงนะว่าไม่โคตรจะลำบากเลย ลำบากมากๆเพราะว่าการที่จะมา เที่ยวมาหาพวกเขาในหน้าฝนแบบนี้ มันอะไรต่ออะไรมีทั้งทากมีทั้งลิ้นมีทั้งยุงอะไรสารพัดเลย คือ มันเที่ยวไม่สนุกมันงุนงิดมากๆเลย เนื่องจากว่าสภาพอากาศเนี่ยมันไม่อำนวยนะทุกคน นะถ้าเป็นฤดูแล้งพวกนี้เนี่ยเออสนุกดี ไม่ครับพี่
ฮะ
ไม่หรอ
เรือปะ
ฮะ
เรือปะ
ไม่ไม่ยาป่ะ เล่นนั่นหรอกเล่นนั่นหรอกเล่นนั่นหรอกก็เล่นเนี่ยบอกว่า
เนี่ย
นรกอ่ะ
เรือ
เล่นเล่นเนี่ยมั้งแต่ผมจะลองเข้าไปหาไปเที่ยวตรงนั้นดูขออนุญาตข่าวแล้วนะว่าได้หรือเปล่าเขาบอกว่าได้
เนี่ย
นี่โอ้โห ผมตอนที่ผมมาเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ไม่ได้แวะมาเที่ยวตรงนี้นะ ซึ่งบรรยากาศตรงนี้มันเป็นอะไรที่ผมเคยเข้าไปแล้วสองครั้งนะครับนะครั้งที่สามผมคงไม่ต้องเป็นต้องอธิบายแล้วนะทุกคนเพราะว่าถ้าผมอธิบายเนี่ย มันจะยาวเอา แล้วก็มีคนบอกว่า มันเข้าไปเนี่ยมันลอดเข้าไปตรงนี้หายไปหรือเปล่านี่ไม่มีนะทุกคน มันจะรอดไปได้ไง ทางตาลนะนี่ ไม่มีทางให้ขึ้นไม่มีอะไรเลย ทางตัน นะ พี พี เอฟ ซี นะ นี่ แล้วก็ ปกติขับมาถึงจุดจุดนี้แล้วก็ เดินหายไป นะ อันนี้เหมือนคล้ายๆประตูอะทางเข้าทางออกกันนะพี่ๆแต่ว่าขับเดินทุกวันนะทุกคนไม่มีร่องรอย เลยนะทุกคนนะสังเกตดูดีๆนะปกติถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยเดินไปเดินมาเนี่ยแบบนี้มันต้องมีร่องรอยหรือไม่ก็มันต้องมี เอ่อสัญลักษณ์ นะครับพี่ๆแต่นี่ไม่เลยโอ้โหฝนตกลงมาหนักขึ้นเลย โห เอาไงดีเนี่ย อ่ะไหนๆก็มาไหนๆแล้วมาถึง มาถึงแล้วเราก็จะนั่งคุยกับเขา สักแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตวางกล้องก่อนนะพี่พี เอฟ ซี นะ วางกล้องก่อนไม่รู้ว่า โอ้โห ฝนตกหนักเลยทีนี้ยาวเลย ยาวเลยยาวเลยยาวเลย ขอตั้งกล้องตรงนี้ก่อนเพราะว่าตั้งตรงนั้นมันไม่ได้ ขาตั้งกล้องก็เริ่มเสียแล้วโอ้ชีวิต ไม่มีอะไรเลย มีแต่คำพูด อ่ะ โอเค จะไปนั่งคุยกันก่อนนะพี่ๆนะ เพราะว่ามาเที่ยวหาก็ต้องนั่งคุยกับเขานะ เอาพูดก็ เอาเขาเนี่ยว่าเดี๋ยวเรา คือ เราจะกลัวเลยจะพูดมา
我要看你
เคลียร์มา
那个话。
บอกบอกเคลียร์เอาไปเลย ได้เดี๋ยวมา เอาเลยกันเอาบ้ามา แบบนี้ไม่ไหวต้องรีบ
你还是说你那个，那还是我。
ฝนตกหนักมาก ไฟผมจะเสียไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งนะพี่พี เอฟ ซี นะแป๊บหนึ่ง ขอแป๊บหนึ่งเออ อร่อย ผมว่าอร่อย
还是我落呀嘛。
รูปอ่ะ รูปอ่ะ 对呀。大陆嘛，就这种的搞不嘛。
แม่มา
เจ๊ตัวนึงไงเดี๋ยวบ้า เพราะว่า แต่เขาน่าจะเอามาให้อีก
ข้ามมือเลย ฮะ มือเลย
ถามกินข้าวเสร็จแล้วนะถามว่ากินข้าวเสร็จนะเขาบอกว่ากินข้าวเสร็จแล้ว
อ้าวไม่เป็นไร ไม่บ้านมา
แล้วมันก็เออ เนี่ยโจ้ เดี๋ยวที่มันโจ้เออเออเป็นไงก็ แค่หมด
บ้านบ้านเรา เราบ้านบ้านบ้านเรา
นี่หรอ
บ้านบ้าน
แล้วพูดอาจารย์มาหน้าบอก
หนาวมากทุกคน โอ้โห
นั่นแต่ว่าบุญชักอะไร
ได้ปะ
ใช่ปะ แล้วหมู่บ้านป่ายังไม่มืดนะ
ไม่ใช่เราสุดยอด
ฮะ
ไม่ใช่เราสุดยอด
คือต้อง เพิ่งจะสว่างแล้วเพิ่งจะเช้านะครับพี่ ในหมู่บ้านเขาเพิ่งจะเช้าเนาะ
ใช่สิป่ะ ใช่ป่ะ
ว่ามันฝนไม่ตกนะทุกคนในหมู่บ้านเขา แต่ว่าตอนนี้ฝนตกแล้วหนาวกันทั้งคู่เลย
ได้ป่ะ เออ เออแต่น้องขับรถ เป็นเกมไปเลย เดี๋ยวอยาก
ชอบกินเล ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะที่สนับสนุนนะครับ
เรียบร้อย
แล้วเราก็เลยเนี่ยเรียบร้อย จะบอกครับ
ขอบคุณเยอะ
ป่ะดูอะไรแค่ เดี๋ยว เดี๋ยว เข้าไปดูเมื่อกี้เรามาท้าอุบอ ฮะ
Tiga.
ผมมาเพื่อกินขนมกันใช่ไหมพี่ แล้วล่ะ ใช่อะไรกันเนี่ย ฮะ ฮะวันนี้จะไปที่ไหนที่กันได้ดูคุณวะ
โอ้โห แสบตาเลย นายาบี
ฮะ
ได้จูรถเจอป่ะ เออได้จูบ่หมอ ฝนตกหนักมาก คือมาครั้งนี้ผมคิดว่าน่าจะมากินขนมแล้วก็กลับเลยแล้วทุกคนเพราะว่า ฝนตกหนักมากผมหนาวเขาก็หนาวเหมือนกันนะทุกคนดูดิ สั่นดิกดิกดิกเลยละ แต่ว่าในหมู่บ้านเขาเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เพิ่งกำลังเช้าอยู่นะทุกคนนะ นะทุกคนยังไม่มืดนะทุกคนกำลังเช้าอยู่นะทุกคนแต่ว่าด้วยความบังเอิญที่เขามาออกมาเนี่ยก็เจอกับเม็ดฝนเนี่ยตกลงมา กระทบกับร่างกายทำให้ เขาเนี่ยหนาวเล็กน้อยไม่เล็กน้อยหรอกหนาวหนาวมากๆเลยแหละขนาดผมยังหนาวอยู่เลยนะทุกคนดูดิ อากาศหนาวมากๆมีอะไร เอฟ ซี เอ่อขอบคุณอ่ะลืมขอบคุณ เอฟ ซี นะขอบคุณ เอฟ ซี ที่สนับสนุน ขนมนมเนยนะครับพี่ๆเนาะ ทุกๆท่านเลย ซึ่งถ้าผมจะเอ่ยเอ่อคนเดียวก็ไม่ได้ เนื่องจากว่าผมก็ต้องขอบคุณคนที่กดเข้ามาดูนะครับทุกคนใครที่กดเข้ามาดูแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะทุกคนเพราะว่าถ้าไม่กดไลค์ไม่กดแชร์เนี่ย ไม่ได้ เพราะว่าผมจะไม่มีกำลังใจในการถ่ายคลิป มาหาน้องๆกันนะครับทุกคนแต่ถ้ามีการกดไลค์กดแชร์กดขึ้นมาเนี่ยผมจะมีกำลังในการถ่ายคลิปทำคลิปนะครับพี่ๆดังนั้นแล้วใครที่กดเข้ามาดูแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับเพียงแค่คุณกดเข้ามาดูแล้ว กดไลค์กดแชร์แล้ว ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วนะครับพี่ๆหรือไม่ก็ที่สำคัญก็คือ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยแล้วก็ถ้าคอมเมนต์ไหนที่ผมไม่ได้ตอบก็ต้องขออภัยทุกๆคนด้วยนะครับนะ ก็อย่างที่ เอฟ ซี หลายคนต้องการคือเอาขนมมาฝากก็เอาขนมมาฝากแล้วหลายๆคนต้องการให้ผมมากินขนมกับน้องๆก็มาแล้วนะครับก็นับว่าเป็น การสนับสนุนที่ดีนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะ ถ้าไม่ได้ เอฟ ซี ผมก็คงจะ นานๆจะมาทีแหละเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะผมก็ไม่มีสตางค์นะทุกคนผม ไม่ได้ร่ำรวยขนาดจนแบบว่า <laughs> เออเนาะก็อย่างที่ผมบอกนะทุกคนนะ อืม นะอ่ะ เอาไงดีตอนเนี้ยฝนเนี่ยยังไม่หยุดเลย นี่
你给借了，
ฮะ
你给借了，
ติญญาในบ้านนะเขามา
就过来借了个。
<laughs> ถามว่าเมื่อไหร่จะกลับแล้วผมบอกยังไม่รู้เลยเขาบอกว่าแล้วผมบอก ถามกลับมาแล้วแล้วเองอะเมื่อไหร่จะกลับเขาบอกว่าไม่รู้เดี๋ยวคุณก็จะกลับแล้วล่ะ เนาะ ก็คือคลิปนี้ถ้าไม่มีอะไรเนี่ยเดี๋ยว ก็ต้องขออภัยทุกๆคนด้วยนะเราก็ต้องดูเหตุและผลของมันด้วยว่า ฝนฟ้าอากาศเนี่ยไม่เต็มใจให้เรามานะครับทุกคนครับเนาะ เรามากินขนมแล้วก็กลับเลยนะมันน่าเกลียดหรือเปล่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่อย่างไรก็ตามนะพี่ๆเพื่อนๆก็ คอยเป็นกำลังใจให้กับพวกผมด้วยนะครับ เนาะเพื่อที่พวกผม น้องกับผมเนี่ยจะได้มีกำลังนะ ซึ่งผมอาจจะได้มีกำลังน้องอาจไม่รู้เรื่องอะไรหรอก นะเขาแค่คิดว่าเออผมถ่ายคลิปอย่างนี้ธรรมดาก็พอเขาไม่รู้หรอกว่าผมเออ นะมาถ่ายคลิปถ่ายคลิปให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันเนาะก็เป็นกำลังใจกับผมแล้วก็น้องๆด้วยนะอ่ะ ก็ทำไงต่อเนี่ย มีอะไรจะถามเอ่อ น้องไหมครับ บี เอฟ ซี อ่ะก็ใครจะมีคำถามก็คอมเมนต์มาบอกแล้วก็ผมจะมาตอบทีหลังนะ อ๋อเมวิลลี่มา
你
เดี๋ยวนะคิกุโตเดบิเหรอ
我我也，
ฮะ
我也该说吧，
นาโซบะ
我多远？
บ้ามั้งครับ
我多远？
ถามว่ามีเสื้อผ้าแค่ชุดเดียวหรอครับบอกว่าก็มีอยู่นะครับหลายตัวอยู่ นะ กระซุยดาก็รู้สึกว่าลิ้นจะกัดผมแล้วเนี่ย ก็ทำอ่ะโอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมคิดว่าต้องบอกลาเขาแล้วนะไม่ไหวแล้วเพราะว่า ฝนเนี่ยตกลงมา รู้สึกว่ามันจะไม่พักบ้างเลย แต่พี่รู้มั้ย ที่อะไร ที่อะไรตัว
เนี่ย
เออ
อะไรขึ้นมา
เออเออ
อะไรวะ
เออเออ ที่อะไรคิดมั้ย โอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ กลับบ้านแล้วนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ บรรยากาศก็ใกล้ที่จะมืดลงแล้วนะครับทุกคน นะ เดี๋ยวอย่างไรก็ตาม ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับผมนะคลิปวิดีโอนั้นขอลาไปก่อนนะครับพี่ๆครับสวัสดีครับพบกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ